อื้อหือ
ถ่ายเครื่องก็ได้
มีเปลือกหรือเปล่าลองดู
ไม่มี อืม คือเกิน
หืม
<laughs> มันเกินเร็วเกินไปมันไม่เคี้ยว เคี้ยวก่อน อืม อืมเกินนะ อืม <laughs> เก่งมาก <laughs> เกินนะ แง่ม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  มัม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  เอาไม่ลุกไม่ลุกอันนี้อ่ะอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เกินก่อนเกินก่อน อ่าอ่าอ่า
วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยอดวิวนี่จะอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้นะฮะ ห้าพันสามร้อย แสดงว่าดัชนีมีการปรับสูงขึ้นนิดนึง เชื่อไหม ไม่ไม่ไม่ต้องดูอะไรอ่ะ ไม่ไม่ต้องไปเปิดเซตดู เปิดช่อง Money Hero เนี่ย แล้วมาดูยอดวิว <laughs> ถ้ายอดวิวเพิ่มขึ้นนี่ แสดงว่าตัวดัชนีตลาดมันเพิ่มขึ้นนะอ่ะ ผมเปิดเช็คให้ดูเลยนะ นั่นไง ดึงกลับลงมานิดหนึ่ง แต่เนื่องจากนะเนี่ยผมวิเคราะห์ให้ฟังนะ เนื่องจากมันเป็น ห้าพันสามร้อย ถ้าเกิดมันเป็น ห้าพันเก้าร้อย หกพัน หกพันห้าร้อย นะ แสดงว่าเซตมันกลับตัว แต่มันอยู่ ห้าพันสามร้อย ไง เออ มันอยู่ ห้าพัน ต้นๆ ก็เลยมองว่าเดี๋ยวมันก็ซึมลงต่อ เดี๋ยวยอดวิวมันก็จะเหลือ สี่พันเก้าร้อย เหมือนเดิม เออเออนี่เขาเรียกว่า Money Hero Index นะอ่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายนนะแต่วันที่ผมอัดคลิปนะครับคือวันเสาร์ที่หกนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะนะข้อมูลคือตามนี้นะครับผมขออนุญาตอัปเดตหน้าเทรดที่ผมให้ไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ชุดที่บอกว่าเตือนนะ เจ ปาร์ค ก็เละเทะนะครับสตาร์ก็เละนะฮะ ที พี เอส เป็นการเด้งเพื่อลงต่อครับลานาอืมแม่นไหม บอกลงเป็นลงนะ ที คิว เอ็ม อ่า ยี่สิบห้าจุดห้า คือประกันด่านสุดท้ายนะครับ ที อาร์ พี ก็ ก็ออกข้างเดี๋ยวก็ลงต่อครับ ซิก้าอ๋อเรียบร้อยครับหลุดเรียบร้อย ตอนเตือนยังไม่หลุดนะแต่ตอนนี้หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องหนีแล้วนะ โมชิ อ่ะโมชิพักตัวนะครับ อ่าลงมากลางกลางแท่งเลย อยากให้ดูต่อโทษทีต้องเป็นวันอังคารวันพุธอ่ะวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดยังพักอยู่โซนนี้นะทิ้งได้เลยนะครับ plus อ่าอย่างนี้พักสวยนะครับชุดของเขานะของตัว plus เนี่ยโดยปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะของการพักแบบทรง A นะก็เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับรอดูวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันมะรืนก็สัปดาห์นี้แหละนะผมเดานะว่าน่าจะพักตัวเพราะว่าเราเข้าสู่ช่วงของการหยุดยาวนะครับ คิวคอนโอเคพักไม่มีปัญหาครับ จี เอฟ ซี อ่ะลุ้นต่อไปนะลุ้นว่ามันจะเบรกหรือเปล่านะครับเดมโก้อ่า เบรกแย่ไปแล้วก็ลงมาตอนนี้ไม่ไม่ได้เสียทรงครับมาสเตอร์โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาสเตอร์ขอดูอีกสองวันนะครับว่าถ้าเกิดอยู่ทรงนี้ขายทิ้งได้เลย บี ซี สวยครับ เอ็ม จี ไอ อันนี้ก็บอกแล้วว่าสวยแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะครับการพักตรงนี้ไม่ไม่ได้แย่ด้วยดูดีนะแต่ก็เหมือนเดิมฮะไม่ไม่แนะนำให้เล่นครับ เซเป้โอเค ไม่ดึงว่ะ <laughs> บอกแล้วว่ามันแปลกเออมันมันมีความแปลกประหลาดนะแต่ก็สุดท้ายไม่ดึงนะฮะอันนี้ก็ปล่อยทิ้งได้เลยครับ สวัสดอ่ะยังคงพักตัวยังคงรอพี่อยู่ที่เดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดัชนี Money Hero กันบ้างนะครับดัชนี Money Hero ของเรานะครับลงมาอยู่ในโซน <laughs> พันเจ็ด พันสามเจ็ดสิบ ก็มองว่าเป็นลักษณะของการซึมเพื่อลงต่อตอนนี้ก็จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ อ่าถ้าไม่เปิด position ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดใครจะเปิดก็แนะนำมองขาลงเอาไว้ก่อน ตรงตอนนี้ ตอนนี้ต้องต้องจับดูขาลงแล้วนะฮะ ถ้าขึ้นเนี่ย ผมผมมองไม่เห็นว่ะ พันสามแปดสิบห้า นี่มองไม่เห็นเลย เออ มองเห็นแต่แบบหลุด หลุด หนึ่งสามหกห้า ซึ่ง เอส ห้าสิบ ไม่น่าจะต่าง ขออนุญาตเช็ค โอ้มันมันดึงขึ้นมานะ มันพยายามดึงขึ้นมา ภาพ เอส ห้าสิบ นี่ดูดีกว่าเซ็ตเว้ย เออ หุ้นตัวใหญ่นะ หุ้นตัวใหญ่มีโอกาสที่จะขึ้นไป test อ่าแปดห้าสาม อย่างไรก็ตามครับ ยังไม่แนะนำให้เปิด position สำหรับ เอส ห้าสิบ เนี่ย ถ้าจะเปิด position นะ มองลงเหมือนกันแต่ให้มันดีดขึ้นไปก่อน ใช่ไหมให้มันดีดขึ้นไปก่อน ให้มันไป แปดห้าศูนย์ แปดห้าสาม ก่อน แล้วค่อย short ค่อย put กันข้างบนนะครับ โอเค ก็ต่อกันด้วยหุ้นวันนี้นะฮะ วันที่ เก้า เมษามีตัวไหนบ้างมาดูกันครับ ตัวแรกต้องเตือนนะครับ เอ ซี อี เละนะครับ Beauty Beauty เนี่ย ถ้าพูดคลื่นกลางเนี่ยมันยังไม่เสียทรงนะ มันเป็นลักษณะของการพักตัวปกตินะครับ แต่ในคลื่นย่อยนี่เสียทรงแล้ว ใครที่เล่นเร็วนะครับ ต้องถอย ใครที่มองเกมสัก สามสี่ สัปดาห์ยังคงถือได้นะครับ เอ็ม บี เค มองว่าเป็นการซึมอย่างนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ แท่งเนี้ยดีมากนะ ซึ่งเอาจริงนะ แท่งเนี้ยมันขึ้นคาไลฟ์ที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เลยนะครับ แล้วก็มีนักเรียนหลายคนที่ทักเข้ามาบอก อยากเล่น เอาให้ได้ต้องเล่น เอ็ม บี เค ให้ได้ ซึ่งผมก็ยืนยันเลยนะครับว่ามันทรงมันดูแปลกเกินไปแล้ว เป็นทรงที่ไม่น่าตามเลย เออ หลายๆคนพยายามมาให้ข้อมูลว่า จะเอาตัวนู้นตัวนี้จะเอาห้างเข้าตลาดนะ ผมก็มองว่ามันมันไม่ค่อย make sense ดูไม่ค่อยมีนัยยะ การที่เอาของเข้าตลาดจริงๆเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมันก็ยิ่งจะ ยิ่งจะสูญเสียความเป็นเจ้าของไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองมองเห็นแต่ข้อข้อด้อยนะครับ ปรากฏว่าเปิดตลาดวันถัดมาสัปดาห์ถัดมาและสองสัปดาห์ถัดมาเนี่ยก็ย่อลงแล้วก็ย่อลง ก็โชคดีไปนะที่ไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็ซัตโก้นี่คือเละเลยนะ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วแบบซื้อตรงไหนรับตรงไหนไม่มีไปรอข้างล่างเลยนะครับ ข้างล่างนี่อาจจะสามบาทไปปลายนะฮะ ต่อด้วย เอ็น อาร์ เอฟ เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยยังดีอยู่นะ แต่ว่าขอบอกนิดนึงว่ามันไม่ทำ high นะครับ มันดูแปลกเกินไปครับชุดนี้แทนที่จะทำ high เหนือ ห้าจุดสามห้า ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้นที่ผมมองมานานมาก นานนานขนาดไหน เป็นปีแล้วอะเออ ซุ่มอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยไม่ไปไหนมาไหนเข้าสักทีนะ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะหลุดห้าบาทมองงี้เลยครับเพราะอะไรเพราะถ้ามันจะขึ้นมันขึ้นไปแล้ว แต่มันยังไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย ก็แสดงว่า หุ้นมันก็มีอยู่สองอย่างอะนะเออมันไม่ขึ้นก็ลงถ้ามันไม่ขึ้นก็จะมองว่าเฮ้ยมันจะลงแล้วแต่ทีเนี้ยมันมีโอกาสที่จะหลอกแบบรอบที่แล้วได้คือแม่งดึงดึง สี่จุดสี่ เลย ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมได้ทุนประมาณ สี่จุดห้าสอง มั้ง เพราะว่าผมโชคดีมากนะอันอันเนี้ยอ่าไม่ไม่ได้ตั้งใจนะแต่โชคดีมาก เผอิญว่ามีคนทักมาบอกเฮ้ย เอ็น อาร์ เอฟ มันมันทรงมันยังไงเปิดเข้าไปแล้วตอนนั้นมันอยู่ประมาณสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าสองแถวแถวนี้แล้วผมเห็น offer แปลกๆเออมี offer อย่างนี้เลยนี่เป็นล้านเลย แปลกๆเลยช่องเดียวผมก็เลยบอกเอาวะ ตามมาดูวะ ก็ได้ทุนสี่ห้าสองแล้วก็ขึ้นมาขายส่วนประมาณหกบาท นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย มันถ้าถ้าเกิดมันจะเล่น sideway กรอบเดิมเนี่ยมันน่าจะ มันน่าจะเล่นไปแล้ววะ เออก็เลยมองว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะเกิด เกิดการดึงลงไปข้างล่างอีกหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แบบดึงลงแล้วใส่ได้เลยนะดึงลงต้องไปดูสถานการณ์ตอนนั้นอีกนะครับว่าเป็นยังไงก็ระวังตัวไว้นะครับถ้าหลุดห้าบาทต้องขายทิ้งครับ ต่อมาด้วยตัว ที เค ซี ที เค ซี เนี่ยมันยังไม่หลุดใช่ไหมแต่มุมมองคือยังไงก็หลุดนะครับ สิบสองจุดสาม ก็หลุดก็น่าจะ ยับเลยนะฮะก็หลุด all time low นะ ก็ระวังตัวด้วยนะครับทุกคน อ่ะชุดถัดมาเป็นชุดของหุ้นสวยทั้งหมดมีตัวไหนน่าจับตามาดูกันครับ ตัวแรก Eon Eon เนี่ย Bullish Engulfing ครับหนึ่งหกห้ามาแน่ฮะ Stop loss อยู่ที่หนึ่งห้าสาม ตัวที่สอง บี เอ บี เอ นี่เป็น Morning Doji Star นะครับสวยมากนะแนวต้านชนแน่ๆฮะ สิบเจ็ดจุดหก มีโอกาสทะลุได้ด้วย Stop loss อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็ตัว บี เอช บี เอช นี่เป็นคลื่นย่อยกลับตัวฮะเพราะว่ามันย่ำสองทีเห็นไหมตรงนี้ อ่ะ คลื่นย่อยกลับตัวถ้าไม่ได้หวังอะไรมากก็เบรกสอง สาม สี่ฮะ มีอยู่แค่นี้ เออแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาอาจจะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะก่อนที่จะไปเบรกสอง สาม สี่แต่ถ้าเบรกเร็วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แล้วก็ตัวที่อยากจะฝากตามนะผมคิดว่าน่าจะหลังสงกรานต์ด้วยแหละถึงจะรู้เรื่องนะก็คือตัว plus แต่ใครที่ใครที่มอง plus นะแล้วมองว่าตามไม่ทันแล้วเนี่ย ผมมีอีกตัวหนึ่งคือโคโค่ โคโค่อ่ะผมดูตัวเลขเลยนะเปรียบเทียบให้ดูนะ dividend ของ plus เนี่ยคือ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ dividend ของโคโค่นี่เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ยอดขายของโคโค่ดีกว่า plus สามเท่า พี อี ของโคโค่ต่ำกว่า plus อีกนะ คือ ผมเห็นเหตุผลเดียวที่ plus ขึ้นไปก่อน เพราะ plus เนี่ยมันเบา เห็นไหม ตัว bid offer เนี่ยมัน มันไม่ได้ไม่ได้หนาอะไรมากเลย มันหลักหมื่นนะครับ มันก็เลยกระชากขึ้นไปก่อน แต่โคโค่มันหนักกว่าใช่ไหม bid offer มันช่องละล้าน ล้านคูณสิบเอ็ดก็เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ดล้านเกือบยี่สิบล้าน เออ เนี่ยยี่สิบกว่าล้านอ่ะ และช่องนี้ สองจุดเก้า ล้าน เอ็นที่สี่ล้านห้า เพราะฉะนั้นมันจะยังขยับช้า แต่ผมคิดว่าน่าจะไป ในลักษณะเดียวกัน ก็คือ all time high ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวโคโค่เนี่ยมี เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด นะ วันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ เอ็กซ์ ดี อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า สตางค์ มันก็จะร่วงลงมา ผมมองว่าไม่ได้เสียทรง แต่ทั้งคู่เนี่ยอยากจะให้ไปจับตาหลังสงกรานต์นะครับ ตรงเนี้ยเอาไว้เฝ้าเฉยๆ ยังยังไม่มีอะไร ยังไม่ต้องไปทำอะไร เพราะโคโค่ซื้อไปตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณก็โดน เอ็กซ์ ดี นะครับ สู้ไปซื้อหลัง เอ็กซ์ ดี น่าจะดีกว่านะครับ ต่อมาคือ global global เนี่ย เอาจริงสัญญาณมันยังไม่ไม่สวยมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะลุ้นการกลับตัวในชุดนี้ มันมีแรงดึงเข้ามา แนวต้านคือลุ้นทะลุ สิบเจ็ดจุดสี่ ไปเลยนะครับ ถ้าทะลุนี่ก็น่าจะสนุกเนาะ เออ แต่ถ้าเกิด ดูนะ ตัว global ดู home หรืออะไรก็ตาม มันลูกพี่มันเนี่ย เนี่ยลูกพี่แปลกมากเลยฮะ เนี่ยแปลกมาก ใครที่เป็นสายซุ่มนะ จับตาดูนะ คือ คนอื่นเขาเขาแทงขึ้น ตัวโฮมโปรดันทิ่มหัวลง เออ ทิ่มหัวลงไม่พอ คืองบออกมาไม่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลย เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีตัวเลขแบบเฮ้ยขาดทุนยับ ตั้งสำรองยับ ไม่มี เออ แต่ราคามันทิ่มลง ก็จับตาดูดีๆครับ ตรงเนี้ยยังไม่ต้องทำอะไรมาก ปล่อยให้มันไหลลงนะ แนวรับมันประมาณ เก้า บาท ไม่รู้จะถึงไหม ก็เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ แล้วก็ พี เอส พี พี เอส พี อยากให้จับตาดูเหมือนกัน เพราะว่าโซนเนี้ย อ่ะ ดูตัว เอ็น อาร์ เอฟ นะ เอ็น อาร์ เอฟ นี่แม่งจ่อลง <laughs> ลงแหลไม่ลงแหลลงแหลไม่ลงแหลแต่ พี เอส พี มันจ่อขึ้น เห็นไหม มันต่างกัน แล้วมันขึ้นกด ขึ้นกด แต่ว่าตอนแรกเนี่ย เราเห็นว่ามันมีไส้ยาว แสดงว่ามันกดกันแรง เห็นไหมชุดนี้มีไส้ยาว ไอเนี่ยไส้เริ่มสั้น สั้นแล้วอะไส้เหลือประมาณสองช่อง ช่องสองช่องแถวๆนี้ ล่าสุดไม่มีไส้เลย คือแรงแม่งมาดีมาก ไม่รู้หรอกว่ามันจะเบรกเมื่อไหร่ แต่ว่าโอกาสในการจะเบรกนะจะค่อนข้างสูงนะครับ stop loss จะอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นะครับ ถัดมาคือสกายสกายนี่เบรกขึ้นย่อยเรียบร้อยนะครับ แนวต้านก็มอง ยี่สิบแปดจุดห้า จนไปถึง สามสิบ บาท ถัดมาคืออาโป นะ <laughs> หุ้นอะไรอะอาโปเนี่ยผมนึกถึง ตัวละครเรื่องกังฟูแพนด้า <laughs> พระเอกไม่ใช่อโปใช่ไหมอืม คือตัวเนี้ยถ้าเกิดดูใน Time Frame Day เนี่ย มัน engulfing เรียบร้อย นะ ดูใน Time Frame ห้านาทีเป็นลักษณะของพักตัวออกข้างก็จับตาดูไว้แล้วกันนะครับตัวเนี้ย stop loss หนึ่งจุดห้าสี่ ถ้าไม่หลุด ลุ้นนะลุ้นไปต่อได้ครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งคือไซโนไซโนนี่ให้ เน้นเล่น สามถึงห้า วันนะถ้าถ้าเลยเนี่ยคือไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะเพราะว่าชุดนี้มันมันเป็นขาลง มันมีโอกาสกระชากได้วันนี้อ่ะวันนี้เนาะวันวันอังคารวันพุธวันพฤหัสเนี่ยต้องชี้ชะตาตัวไซโนแล้วว่าจะเอายังไงถ้ากระชากคือคือต้องเล่นตรงนี้เลยครับ หนึ่งจุดสองสาม นะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าจะกำไรเท่าไหร่ผมให้แนวต้านประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ที โอ เอ อันนี้กลับตัวเป็นคลื่นกลาง อ่าไม่ต้องไปไล่ราคานะครับ อาจจะได้ของถูกกว่าก็ให้มารอโซนประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ปลายๆเนาะตัวสุดท้ายนะครับคือวิภา วิภาเนี่ยมีแรงดึง นะแรงดึงจริงๆมันยังไม่ครบคลื่นนะสามารถที่จะรอดูต่อได้สักสัปดาห์สองสัปดาห์เพราะวิภายังไงมันก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครเข้าไปเล่นก็วาง stop loss ไปที่ สองจุดศูนย์สี่ นะฮะ ลุ้นเบรกต้านครับผมโอเค ใครที่ ได้การบ้านแล้วเนาะจะไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่มาเถียงกันในคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก่อนสงกรานต์นะใครที่ อยากจะใช้เวลาช่วงวันหยุดยาวนะครับเข้ามาฝึกฝนวิทยายุทธฝึกดูหุ้นฝึกดูการกลับตัวฝึกการใช้โปรแกรม ฝึก ดูสแกน การใช้โปรแกรมสแกนมีอะไรยังไงบ้างนะครับ สามารถเข้ามาฝึกกับพวกเราได้นะครับใน คอร์ส วี ไอ พี รุ่นที่ สี่ เปิดรับแล้วนะครับแล้วก็ได้ราคา Early Bird ด้วยถ้าเกิดสมัครช่วงนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นคอร์สที่ช่วยให้คุณมีความมั่นใจ ในการเทรดแล้วก็ห่อหุ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยเนาะก็สนใจก็เข้ามาดูนะครับมาเลยครับผมขออนุญาตเรียงคำถามครับ วิเคราะห์โรจนะ อี อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม ที ดับเบิลยู ตัวไหนสวยสุดครับ จริงๆแล้วมัน คนละมุมมองเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ละตัวเนี่ยมัน จริงๆกับมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเหมือนเหมือนน้องมาถามผมว่าอ้าวไก่ตัวนี้ เทียบกับแมวตัวนี้เทียบกับอูฐตัวนั้น ตัวไหนสวยที่สุดมันตอบไม่ได้เลย เพราะว่ามัน มันคนละเรื่องกันเลย โอเคนะครับนะแต่นี้เราจะมาเช็คทรงกราฟดีกว่าว่ามันสวยไหมหรือว่ามันไม่สวย โอเคไหมเอาแค่แบบสวยหรือไม่สวยนะฮะ เพราะว่าแต่ละตัวมันเปรียบเทียบกันแบบนั้นไม่ได้ครับมันคนละคนละ sector โรจนะใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้แต่ว่า มาตอนนี้มันช้าเกินไปแล้ว โอเคนะอ่ามันช้าเกินไปครับมันมันมันไม่ใช่จุดที่จะต้องเล่นครับ มันเป็นจุดที่จะต้อง take profit ส่วน อี อาร์ ดับเบิลยู อี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยทรงมันเป็นขาลงนะครับ ชุดนี้พยายามทำฐาน ยังไม่มีการกลับตัว เออต้องยืน สี่จุดแปดเจ็ด สี่จุดแปดหก ให้ได้ ถ้ายืนได้ถึงจะกลับตัวขึ้นย่อยนะครับ ส่วน make to win make to win เนี่ยก็ทรงคล้ายๆนะทรงคล้ายๆตัวโรจนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาเก็บโซนนี้ก็แทบจะไม่มีความได้เปรียบใดๆเลยนะฮะมันกลับตัวขึ้นย่อยแต่ข้างล่าง ทุนที่ต้องได้คือ สองจุดห้าแปด สองจุดหกศูนย์ แถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้มามาไล่ตรงนี้เนี่ย อันตรายเกินไปครับ stop loss สองจุดแปดแปด นะครับ โอเค เอส เจ ดับเบิลยู ดี ขอแนวโน้มทิศทาง ขอบคุณค่ะ เอส เจ ดับเบิลยู ดี อ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นการย่อเพื่อลงแล้วก็ลงต่อนะครับ เอส พี จี น่าเล่นไหมครับ รู้สึกว่าจะจะเตือนไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เข้าราคาไหน <laughs> stop loss ไหนว่างั้นอ่ะ เอ็กซ์ พี จี โอ้มันมันย่อลึกเกินไปครับนะตรงเนี้ยถ้าเกิดจะเล่นแต่จริงๆไม่ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าแบบเอ้ยต้องเล่นจริงๆอ่ะ stop loss หนึ่งจุดสองหก ครับ ส่วน บี ที เอส น่าเข้าไหม บี ที เอส เนี่ยเป็นการบ้านที่เราให้ไว้เมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว ซึ่ง มันกระชากขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาเล่นตอนนี้ ช้าเกินไปครับ เอ ยู ซี ที หลุดไหม เอ ยู ซี ที จริงๆก็ยังไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดหลุดก็คือต้องหลุดสัก เก้าจุดหก ลงมานะครับ อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าที่เซเป้มีลักษณะการดึงแปลกๆ ไม่ถึงกับ reject มีข้อสังเกตยังไงครับอ๋อ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวดึงให้ดูนะฮะ ก็มีคนสังเกตนะครับ สิ่งที่ผมได้อธิบายไปนะ อ่ะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของตัวเซเป้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ rejection แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะตัว rejection เนี่ย หัวมันมีไส้เยอะเกินไปครับ ตัว body มันกว้างเกินไปฮะ แล้วก็ตัวไส้มันสั้นเกินไป อ่าอันนี้ก็คือตอบได้เลยว่าตัวนี้มันมันไม่ใช่การ reject นะครับ แล้วทีนี้มันแปลกๆ เพราะว่าตัวเซเป้มีลักษณะของการดึงแบบนี้โดยตลอดเป็นนิสัยนะครับของเซเป้เช่นแท่งนี้ แท่งนี้ เห็นไหมหน้าตาเหมือนกันเลยนะ ก่อนหน้านี้ แท่งนี้ แท่งนี้ นี่ นะครับ มันเป็นลักษณะการดึงของ ของเฉพาะตัวนะเออ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดดึงแบบนี้แล้วมันกลับตัว ซึ่งมันยังไม่มีสัญญาณใดๆนะเออ ก็นี้ก็พูดกันตรงๆนะ มันไม่มีสัญญาณใดๆ ก็ให้ใช้ stop loss ก็คือไส้ของไอ้นี่ไปเลย นะครับ แล้วก็ลุ้น การขึ้น แต่ว่าในสามวันเนี่ยมันต้องมันต้องมีแสดงให้เห็นแท่งใดแท่งหนึ่งแล้ว วันแรกเปิดมาเนี่ยมันไม่สวยแล้ว นะ ถ้าถ้ามันเปิดมาลึกขนาดนี้เนี่ย ผมก็แทบจะไม่ต้องลุ้นแท่งที่สองอ่ะ ก็ถอยไปก่อนก็ได้ แต่ว่าอ่ะไหนๆมาแล้ว อยากจะลุ้นแท่งสองแท่งสามก็คือวันอังคารวันพุธเนี่ย ก็สามารถที่จะลุ้นได้ แต่ถ้าเกิดมัน แท่งที่สองก็ไม่สวย เป็นผมผมก็คงจะไปแล้วนะครับ หุ้น พี อาร์ เอ็ม อาจารย์ว่านิสัยเขาดีไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ เขาไปอย่างเดียวไม่รับเราไปด้วยอ่ะแสดงว่าเขาก็ดีนะ ใช่ไหมเออถ้าเขากระชากขึ้นก็ดี แต่เราอะ เออเรา เดี๋ยวขอขอเช็คหน้าเทรดก่อนนะ โอ้สุดยอดขึ้นขาเดียว โหดจริงๆ เวลาตบก็จะตบแรงนะฮะผมบอกว่าเขาไม่รับเราไปด้วย ก็รถไฟมันออกไปแล้วอะมันจะโทษใครอะ คนขึ้นในขบวนนั้น เป็นแสนเลยดูดิดู volume เด <laughs> คนขึ้นรถไฟนี่มีเป็นแสนเป็นล้านเลยเอา volume วันนี้เท่าไหร่วะสามสิบเก้าล้านหุ้น อันนี้เท่าไหร่สามสิบหกล้านหุ้น ล่าสุดเท่าไหร่สามสิบเอ็ดล้านหุ้น คนขึ้นเป็นแสนเป็นล้านเลยครับ ถามว่าเราไม่ทันแล้วเราไปโทษเขาว่าเขานิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ อืม อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เออ มันมันเหมือนกับเราแบบ ขี้แพ้ชวนตีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ก็ ไม่มีอะไร เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเล่นใหม่ แต่ถ้าเกิดอยากจะตามจริงๆอ่ะตัว พี อาร์ เอ็ม เนี่ยการการตามเนี่ยตามยากนะครับ ถ้าตามก็ต้องยก stop loss ตามแท่งอย่างนี้เลย ล่าสุดจะกลายเป็น เจ็ดจุดแปดห้า เสียวมาก ไม่น่าตามหรอกนะฮะ พินจะขึ้นไป แปดจุดสองห้า อีกไหม ใช่ไหม อีกไหมคะนะ พินกับตัวยัง อ่าทรงแบบนี้ไม่น่าจะไปครับ น่าจะลงต่อครับ เราก็สอบถาม อี ที แอล แนวโน้มย่อเพื่อขึ้นหรือจบรอบครับ ใช้ stop loss หนึ่งจุดสองหก ได้หรือเปล่า อี ที แอล ย่อเพื่อ อืม อืม เดี๋ยวนะ งงกับคำถามว่า อ่า ไหน ไหนรอบมัน แต่ผม ผมถามก่อน อ่า ไหน ไหนรอบมัน มันต้องจบตั้งแต่แท่งนี้แล้ว แปดจุดสาม ใช่ไหม <laughs> หรือจบรอบครับ เดี๋ยว มันจบรอบมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แปดเดือนสามแล้ว วันนี้ วันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย จะสงกรานต์แล้ว เอ้ยมันจบรอบมานานแล้วครับ นะมันจบรอบมานานแล้วแล้วก็ คำว่าเด้งเหรอย่อเพื่อขึ้น no ไออย่างเงี้ยไม่เรียกการย่อนะ นะจากบาทแปดสิบเหลือบาทสามสิบลงมาห้าสิบตังค์เนี่ย เฮ้ยลงมาห้าสิบตังค์เลยนะ ลงมาราวๆสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราไม่เรียกการย่อ นะครับอันนี้คือเสียทรงแบบเละเทะเลย อ่ะ แต่แต่ถ้าเกิดคนเดียวกันสมมตินะ คนเนี้ยไม่ไล่กันมา แท่งนี้ stop ใช่ไหมอ่ะแท่งนี้ stop แล้วชุดเนี้ยไม่ใกล้กับแนวรับมาก รับอยู่ไม่รู้ไม่รู้อะรับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่มีโอกาสที่จะ เกิดอะไรใดๆตรงนี้แต่สัญญาณมันยังไม่มีนะ เออต้องให้มันมันเกิด price action ก่อนก็มีโอกาสที่จะเข้าไปเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เอส แอล อื้อหือไม่ไม่ต้องใช้แล้วครับ เอส แอล เนี่ยต้อง เอส แอล เลยครับ นะฮะ โคโค่ทุนไม่ค่อยดี สิบจุดเจ็ด ก็ดีอยู่นะ ควรออกก่อน เอ็กซ์ ดี ไหมอันนี้แล้วแต่เลยนะครับน้องต้องชอบกินน้ำหวานแน่ๆอ๋ออันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับแต่ผมตอบไปแล้วนะครับ โอเคอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมสมัครกันไว้กับสมาชิกช่อง Money Hero นะฮะเรามีคอนเทนต์พิเศษลงให้ทุกวันเลยครับ แล้วก็ผมรับประกันว่ามันคุ้มค่าแน่นอนฮะ อยากให้ได้ลองมาดู สักครั้งหนึ่ง ดูว่ามันคุ้มไหม มีค่าสมัครสามร้อยบาทเท่านั้นเองถ้าคิดว่าไม่คุ้ม สมัครเดือนเดียวพอครับไม่ต้องสมัครต่อแต่ถ้าคิดว่าคุ้มแล้วอยากจะดูอัปเดตใหม่ๆทุกวันเลยนะ สมัครต่อไปได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย